สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจ กับปอดร.วีรินทิรานาทองบอจรัสใน Veerin inspires สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ อยากออกกำลังกาย อยากลดน้ำหนัก อยากสุขภาพแข็งแรง แต่ไม่รู้จะทำอย่างไรดี วันนี้ Veerin inspires มีเคล็ดลับที่แค่เดินก็ช่วยได้มาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ใครที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายแบบจริงจัง เพียงแค่เดินให้ถูกท่าและถูกวิธี ก็ได้ผลที่น่าทึ่งแล้วล่ะค่ะ ตอบโจทย์คนขี้เกียจและไม่มีเวลาออกกำลังกายได้เป็นอย่างดี เอ๊ะ แล้วการเดินให้ถูกวิธีที่ว่านี้ต้องเดินแบบไหนดีล่ะคะ อ๋อ ก็ต้องทำตามแบบนี้เลยค่ะ ในคนที่อายุน้อยกว่า 60 ปี ควรเดินให้ได้ 109 ต่อนาที ส่งเสริมให้ออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้มากขึ้นกว่าเดิม แถมช่วยควบคุมน้ำหนักและทำให้นอนหลับได้ดีขึ้น ที่สำคัญช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อมได้อีกด้วย เริ่มด้วยการวอร์มร่างกาย 10-15 นาที จากนั้นจัดระเบียบร่างกายให้ศีรษะตั้งตรง ผ่อนคลายคอ ไหล่และหลัง เกร็งหน้าท้องเล็กน้อย โดยใช้ส้นเท้าลงก่อนเสมอ ไม่เดินกระแทกเท้า เดินต่อเนื่องจากจังหวะปกติสลับการเดินเร็วและเพิ่มสปีดใช้เวลารวมอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน มาเริ่มเดินออกกำลังกายด้วยวิธีง่ายๆ เพียงเท่านี้ก็ช่วยให้เรามีสุขภาพดี สุขทั้งกายใจและสมอง พร้อมลุยสร้างความสำเร็จในชีวิตไปด้วยกันนะคะ แล้วเราจะกลับมาเอ๊ะอ๋อกันใหม่ใน Veerin inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว